เนี่ยเขาวิ่งยับมันโชะปากเป็น
นี่ขาอ่อนนี่
ตอนนั้นลุงมีปัญหาอะไรนะคะ ลุงไปที่ร้านนะคะ
อ๋อไอ้ช่วงหน้าเนี่ยมันใบมันร่วงมากเลย ใบมัน เหลือน้อยมันเป็นไอ้เลี้ยวไม้กวาด
เป็นเรียวไม้กวาด
การดีเรื่องการการถูกอะไรเงี้ย
เป็นก้านธูปทั้ง
อ่า
ทั้งแปลงเลยเนาะ
ทำใช่ท่อนท่อนท่อนเขาโน่นท่อนเขาในเนี่ย
อืม แล้วแล้วลุงเห็นข้อมูลใน YouTube
ใช่
ดู YouTube แล้วแล้วเจอใช่ไหมคะ
ดู YouTube ดู YouTube ดู YouTube แล้วไปเจอ
เออค่ะ
บ้านนาการเกษตรไหนดูหน่อยสิ
อ๋อค่ะไอ้นี่อยู่นานไหมคะกว่าจะได้ไปอะค่ะ
ไม่นานอ่ะดูสักสามวันห้าวันนะไปเลย
ไปดูสามวันห้าวัน
เออไปเลย
ไปเลยเอาค่ะลุงดูสวนใครก็จำได้ไหมว่าที่มันเป็นก้านธูปเหมือนกันใช่ไหม
เออ เป็นหลายหลายสวนเลยในในช่วงที่ไฟอ่ะ
ค่ะ
แต่ดูแล้วเอ้ยพวกเราก็เป็นมากนี่นะเนี่ยน่ากลัวเนี่ย
ค่ะ
เลยต้องไปดู
ค่ะ
ไปเจอที่ถ่ายยูทูบนะเขามันสวยอะนะ เออนี่ทำไมเขาสวยได้เขามันน่า
<laughs>
ไหน
จะ
โอ้จากที่โทรมๆแล้วก็กลายเป็นสวยได้
ของ
เออก็จากที่ที่ว่า
ของ
ว่าสวนนั้นเป็นอย่างนั้นสวนนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็ฟื้นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เราก็ต้องฟื้นได้สิ
เออ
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 เพราะว่าดูสภาพต้นเนี้ยค่ะมันก็ประมาณยี่ยี่สิบปีได้ไหมคะลุง ลุง
ใกล้ๆอยู่นะ
ใกล้
ขาดก็นิดหน่อย
โอ้ค่ะประมาณสิบแปด
เออเออ
สิบ สิบแปดปี
แปดปีเลย
ค่ะ ระหว่างตอนที่มาได้มาครั้งแรกกับตอนนี้
แล้วว่าดีขึ้นมาสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเนาะ
ค่ะ
อืม
ใบมันแข็งแรงขึ้นนะตอนนั้นที่ใบมันจะใบใหม่มันจะเล็ก
ใช่ครับ ไป ไปมาจะเล็ก
แล้วก็บิดบิดเหลืองเหลือง
แล้วก็ออก
แล้วก็จะร่วง
แล้วก็ออกมากันร่วง
ออกมาก็ร่วงใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ออกมากันร่วงอ่า
ตอนนี้ก็คือแม่ตอนนั้นมาไม่ได้ถ่ายไหมอะ
อ๋อใช่
เนาะมาถ่ายตอนใบเต็มเลย
อ่าตอนนั้นมันไม่สวยตายทำไมอ่ะ
<laughs> เนี่ยถ้าเติมลิควิดเข้าไปอีกหน่อยใบก็ดำหมดแล้วค่ะเนี่ย
เนี่ยเลย
ใบไอตัวที่ชิดบอกว่าเดี๋ยวจะเติมให้รอบต่อไปเนี่ยค่ะ
ติกกับตัวบูกิเลต
เออ เนี่ยเดี๋ยวฝนตกที่นี้ก็จะซ้ำแล้ว
ค่ะเนี่ยนะคะเขาเพิ่งฟื้นมา
นี่วันนี้ว่าจะไปข้างนอกอยู่คงจะเข้ามา
จะมีร่องรอยของไอกิ่งแห้ง ทั้งแปลงนะคะ
ปีนี้
เพราะว่าถ้า
เราจะต้องอยู่ชาวบ้านกันหรือเปล่านี่
เออ
รู้สึกว่าจะเลย
เออ
เออเออเขาเขาจะไม่เลยแล้วค่ะเขาจะใส่หัวนี่แหละ
เดี๋ยวจะอยู่ก็ลุงทวดมาเนี่ย
มาแล้วชื่อ
เออเออ
ไปไปไป
ยิบยิบแล้วนะ
อ่าไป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 ไม่ได้เอาอะไร
เออฮะ <laughs>
ใช่
เพราะว่าถ้าต้นขนาดเนี้ยถ้ามันกำลังการผลิตเขาว่าได้แบบเหมือนแปดสิบร้อยลูกอย่างเงี้ยแล้วเราทำให้มันเสียหายแล้วได้ผลผลิตไม่เต็มที่เงินเราก็หายไปเยอะเนาะ
หายสิ
อืม
หายสิหายสิ
อืมค่ะว่า มาวันนี้พอใจไหมคะกับผลการใช้
พอใจแล้วนะ
พอใจ
พอใจแล้วพอใจแล้ว
<laughs> โอเคอ่ะพอเพียงสักสี่เดือนได้ไหมลุงทิม
ตอนมันที่มามันตอนนั้นมันพอเริ่มยังไม่ ลูกดูยังไม่ใหญ่อะเนาะ
ค่ะ
เออ
ก็น่าจะประมาณสี่เดือนนะนะ
ที่ประมาณ
เนี่ยค่ะ ใช้ประมาณสี่เดือนนะคะ โอเค
เทียบเทียบตอนนี้ตอนที่มาเนี่ยหงองแหงเลยว่าใบอ่ะ
ค่ะ
เออนี่แหละเออ
นี่นะคะ ลุงบอกต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือฟื้น
ต้น
ฟื้นกลับดีมาหมดแล้ว
ก่อนนะ
ค่ะ